สองตะกรีก็ออกทรีซิกรีซิกเล
สี่สี่
ถ้าไม่ออกตัวเนี่ยก็ไม่ออกซิกเลก็สลาสเกต ไม่ออกซิกเลก็ห้าเกรอยู่แค่กรีนะกระสาม
อ๋อไม่ออก 47กับ57
สลาย สรูทเรกเลย วันนี้บอกอันนี้ชินะโอโลเสเนก็จะมาลาสิกเนมาลาอิสโล
โบเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้นี่57นี่
โอโลมาที่
ตัวหนึ่ง เขียนตัวหนึ่ง
โอ้มาที่เอาลงจด
นั่นแหละตรงนั้นได้ นั่นแหละ มี47กับ57นั่นแหละ
ที่ทุกโลมาที่เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี่ยเนี่ย
57นะวงอ่ะ
โอ้ชุกโลเนี่ยเนี่ยโลเนี่ยเนี่ยชุโลเนี่ย ทำไมสอนกันอะไรมาทุกเลยเนี่ย
ไม่57กับ47
จะกล้า ชุมาลาที่เรามาสิกนมาลาชีกินเนี่ย
ล่าง ไม่ 47ก็57 41
สุโอ อินะกลาสิโอมาลาสิกลีนะโลโล เดี๋ยวไปสักการายากระมอนมาที่ไปบ้านตรุน่ะ
จะไปบ้านโน้นอีกด้วยใช่ไหม
ซาซา ไปสรุ ไปซากโลน่ะ
ไป
ซากโลซากโลเนี่ยตะเกียไปซื้ออนอิสกลาน่ะ
มันอยู่เขาอยู่ไหมนะมาไหมนะวันนี้ไม่รู้นะ
ทุลี นางโรทิสเกล ดำดำสรุอิสเกลน่ะ
ตัวใหญ่อะ
ตัวให้ใส่
ผู้ชายอะ
มาใช้สักกลา
พิการนะ
มาสักกลาย เอาทะเลนี้เราสู้จะใจรู้จะดินนั่นน่ะรู้จะกินเนี่ย เดี๋ยวทุนู้นน่ะลงท้อนตอนนาทุกเด็กนอนตอนนาน่ะ
มายัง
มาทะลุเดินนั่งที่เนี่ย
ให้กินให้อิ่มเลย
ดูจะใจนะเด้อ
จะไปไหนด้วย ก่อน
เอาทะเลนี่อุทิศคุยสุขสระน่ะโทสุรุสาร
พอเขายังไม่ตื่นเดี๋ยวก็รอแป๊บนึง
ทุกคนนี่ไอ้ทะเลาะนี่ให้นางทะเลาะเนี่ยทะเลาะเนี่ย ทะเลาะทะเลาะนี่
ไม่รู้ก็มันเวลาประเทศไทยกับ ประเทศเยอรมันมันไม่เหมือนกัน ตัวนี้
เดี๋ยวก็ดูมาแล้ว
บูกลัวเบิ้ลใช่ไหม
เนี่ย ทุรทเนี่ย ทุรใหญ่ทุกูใส่กับเบิ้ลสเลกันทุนน่ะไม่เบิ้ล สลาวอ่ะสลาวอ่ะสลับไม่ดีนะสลาวอ่ะ
เก้าอ่ะ
สลาว สลาววันเนี้ยสลับตับไปชีนะสลับ
ลาว
มาทือนี่ก็ให้ทูแต่ไม่ปลงเนาะ ทูนี่
บูไม่ให้ถูกเลยเนาะเลย
โอ
ให้กลับไปกลับมามัน
้ทุนบูบอแล้วบูบอแล้ว
หลายตัวลาวอ่ะ
หาตลนน่ะ
ฮะ
บนน่ะสลามบนทุนน่ะ หาบนสลามตื้อ สาธิกระดู30เท่าเท่าเลยอ่ะ
เนี่ยไอ้
30คูณ30กระเดา
873อะไรเนี่ย
สองทางเธอ แต่จะถลัดทะลุทะลุเอา
รับโคเอา
โอ้โห มา โอ้ตาตายเด้อเดี๋ยวทูทูตาตาทุยทุยตาเถาไทย
คุยกับใคร
ถวยอ่ะ
วันเนี้ย
ตาดอ่ะ
ที่คุยเมื่อวานเนี่ย
ใช่ทุรุนถวยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
เดี๋ยวดูทับตายหาตัวท่อทันไปดูเนี่ยถือตอนนั้นซึ่งนันโดนน่ะ เอาไปช่วยเขา
บูจะคุยตอนนี้เลยใช่ไหมนี่
ช่วย
ตื่นอย่างน้อ
ทุลุทุลุนอนตื่นสายเนาะเนาะ
มันไม่เหมือนกันเวลาไม่เหมือนกัน
ดูทูเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วโทรโทรโทรแล้วตดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปเดี๋ยวก็ตุ๊ดตุ๊ดมา
ให้ตุ๊ดไป
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  ทัวแล้วก็เดี๋ยวตุ๊ดตุ๊ดมา เที่ยงเที่ยงเดี๋ยวบูตะทุยเที่ยงเที่ยง
เขาจะ เที่ยงตอนนี้ไม่คุยเนาะ คุยเที่ยงเที่ยง
ตดตดไปทน
นะ
ตดตดไปทน บูจะถ่ายเท่านะให้เด็กน้อยตินกันเนี่ย บูตินทั่วทันหมดแล้วเจ็บ
อิ่มไหมอิ่มไหม
ตินทั่วเนี่ยถอนโทษเจ็บกันเจ้าตัวนู่น เด็กน้อยให้ตินนุ่นถอนด่างกันน่ะ
เอาให้เต็มที่เลยฟาโบ
บอทอแล้วนะบูปะปายเจ้าดูให้ดีนะตัดทูดให้ดีไว้วันนี้
หวยลาว
ไว้ไทยไว้ได้เนี่ยระวังฐานนี่เนี่ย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 
ครับ
โทษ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 ตาตาตัวเดียวนะนะ เนี่ย ต้องถือโทษ
หก
โทษเทโทษแต่เต้า
ได้ได้เลย
แล้วก็แปดเจ็ดตาเจ็ดเต้าเนี่ยถือให้ดีนะหวยโน่นเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เบิ้ลออกที่นี่เลยเนี่ยเนี่ยหกตาเต้าตัวเดียวกันเนี่ย
ครับ
ไอ้รูตะไทยนะเด้อ
6 กับ 9ตัวเดียวกันเนาะ
หกตาเต้าตัวเดียวกันให้ถือ หกแต่เต้าแล้วก็ตื้อแปดเจ็ดเต้า
ครับ
อันนี้ตัวเนี้ยเน้นเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเน้นตัวเนี้ย เนี่ยถ้าไม่มาทีเด็ดนะเนี่ยมาเท่านี้เลยเนี่ย
ครับครับ
เท่านี้เนาะดูตาตายตอนเดี๋ยวไปตาในโน้นหน่อย เอาไปในโน้น
ตัวนี้ถ้าไม่มา ถ้า
สี่เจ็ดแล้วมาหาติเลย
ระวัง 9เป็น6
ถ้าไม่มา8ติดเท้าก็มา6 8ติด6 8 9
6 8 9เนาะ
ประเทศนี้เนาะดูตาตายตอน
ครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ให้เวลาเลย นะโมตัสสะนะโตธัมมาสะนะโมตัสสะโตธัมมาสะนะโมตัสสะโตธัมมาสะลูกขอถวาย ขอลา ปลาอาหารลาน้ำแดงน้ำเขียวแล้วก็นมแล้วก็ถั่วขนมหวานกล้วยหมากพลูจาก ผีบริวารที่อยู่ในความให้ออกมาให้พร้อมเพรียงกันแล้วก็บาโบมารับ ถั่วเด้อวันนี้ได้เอามาถวายแล้วที่ถูกหวย93จากที่คำ ที่บาบูขอไว้ตอนนี้ได้ร่างได้ เอามาให้กินแล้วให้อิ่มหนำสำราญและให้โชคให้ลาภโลก
8 7 9 7 7 9
ให้โชคให้ลาภไปเด้อบาโบที่อยู่สถานที่นี้ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
ระวัง 9 เป็น 6
มีบุญบารมีด้วยเถิดสีสังมัง
6 เป็น 9 9 เป็น 6
นะโมตัสสะอะโตธัมมาสะนะโมตัสสะมาสะนะโมตัสสะมาสะ
8 7 9 7 7 9 ล่าง
ขอลาน้ำแดงน้ำเปล่าน้ำเขียว
5 7 4 1 4 7
นมแล้วก็ถั่วขนมหวานกล้วยหมากพลู จากผีทั้งหลายที่อยู่สถานที่นี้และเจ้าที่เจ้าทางและบาโบสีสังมังคลาวาสามิ
วันที่1เดือน9
โอ้ย
8